ติงว่าไม่ควรไป เน้นเรื่องหลับตาไม่หลับตาควรจะมาพูดถึงเรื่องภาคปฏิบัติที่ถูกต้อง อริยสัจสี่เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เลยถามไปเลยอยากให้อธิบายอริยสัจสี่ในประเด็นนี้เลยนะอริยสัจสี่มีรอบสามอาการสิบสองเนี่ยให้อธิบายขยายความมันยังไงให้ได้ละเอียดได้ความรู้ จริง ดี แต่ประเด็นที่ สำคัญ เหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านยกตัวอย่างหนึ่งว่ามีคนคนหนึ่ง ถูกลูกศร ยิงลูกศรอาบยาพิษมายิงเสียบมาเชียว มาถึงก็คนผู้ที่เห็น เพื่อนฝูงญาติโกโยติกาเห็นเขาก็จะรีบจัดการช่วยเอาลูกศรออกนะ คนที่ถูกลูกศรยังบอกมายังไม่ออกไม่ออกต้องรู้ก่อนว่าศรนี่ใครยิงมา ไปถามมาไปหามาไปตามมาไปสอบสวนมาใครยิงลูกศรนี้อ่าเรื่องอะไรมายิงเราแล้วก็มันลูกศรนี้อาบยาพิษอะไรอะไรต่างๆนั่นนะต้องรู้ก่อนจึงจะให้พาออก เช่นนั้นแหละ เทียบเคียงได้เช่นนั้น ความจำเป็นสำคัญ ไม่ทำจะไปทำไอ้สิ่งที่ยังไม่จำเป็น นะทำไมอาตมาพูดอย่างนี้ นี่พูดไปถึงว่าคุณไพศาลเตือนติงอาตมาว่าไปพูดหลับตาไม่หลับตาทำไมทำไมไม่เอาอธิบายอริยสัจสี่ อาตมาก็เห็นว่าศาสนาพุทธทุกวันนี้เนี่ย ถ้าไม่แก้ประเด็นหลับตานี่นะคุณจะอธิบายอริยสัจสี่เท่าไหร่เขาหลับตาเข้าไปอยู่กันในภพเขาจะได้ยินอะไรอ่ะ เขาจะได้ยินอะไรจะรู้อะไร เพราะเขาไม่สนใจเรื่องลืมตาอริยสัจสี่เขาไม่สนใจ เพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาตรงประเด็นเนี่ยหยุดอันนั้นปิดประตูนั้นก่อนมาฟังอันนี้ เขาจึงจะพอ รู้เรื่อง ไอ้นี่เขาไม่ฟังหรอก คุณจะปฏิบัติอริยสัจสี่คุณจะปฏิบัติมรรคองค์แปดคุณจะปฏิบัติโพชฌงค์เจ็ดคุณจะปฏิบัติโพธิปักษิยธรรมสามสิบสี่เขาไม่เอาแล้ว ทุกวันนี้เขาเข้าป่าหลับตา ทุกนี้เขาเข้าป่าหลับตาอย่างเดียว เป็นยาวิเศษเขา หม้อเดียวอย่างเดียว มันผิดเพี้ยนไปเป็นเดรัจฉีสุดโต่งแล้วทุกวันนี้ ซึ่งอาตมาก็ไม่ได้พูดไม่รู้จะพูดยังไงมัน ถ้าไม่แก้ไขประเด็นนี้ก็ไม่ได้เรื่อง คนสนใจ จะทยอยมาตามลำดับ อาตมาไม่ต้องไปบอกพวกคุณหรอกว่าให้มาจะได้มาฟังอริยสัจสี่ได้ฟังไหม ได้ฟังคุณมาเพราะฉะนั้นคนที่รู้อยู่แล้วทั่วไปคุณไปศาลก็รู้ว่านี่คือหัวใจศาสนาพุทธอริยสัจสี่ใครก็รู้ใครก็เข้าใจไม่ต้องพูดก่อน แต่ไอ้หลับตานี่เขารู้เหรอ มันไม่ผิดมันไม่ต้องไปหลับตาเลยเขารู้จริงเหรอเขาไม่รู้เลยมันประเด็นปาก ยากปากคอกหรือเปล่าสำนวนนี้จะใช้ได้หรือเปล่า ไม่แก้ตรงนี้ก่อนแล้วมัน ไม่คุ้มเลยเสียเวลาอาตมาจะมาเกิดมาทำงานศาสนานี่ไปไม่ออกก่อน คุณไพศาลอาตมาพวกนี้แย้งคุณนะ คุณเรียงลำดับให้ถูกต้องอาตมาว่าอาตมาเรียงลำดับถูกต้องต้องตีเรื่องนี้ก่อนอธิบายเรื่องนั้นก็อธิบาย แต่อาตมาเห็นอะไร หัวข้อหนึ่งหัวข้อสองสามสี่ก่อนกันอาตมาทำอย่างนี้อยู่ขอไปที่พูดเหมือนกับแย้งเถียง แต่อธิบายตลีลาของอาตมามันอย่างนี้แหละ อาตมา จอมเวที ถ้าชกกันลีลาพวกนี้น่าน่าดูถ้าชกกัน ใครก็ไม่ดูหรอก อาตมามันรู้เพราะนักออกเวทีมันนักแล้ว นะ อ้าว เดี๋ยวฝากไว้ก่อนโอลานอริยสัจสี่มีรอบสามอาการสิบสองนะตอบอันนี้ก่อน ต่อมา พระอาจารย์มั่นพระอาจารย์เสาแม้แต่หลวงพ่อคูณบางเรื่องก็มีประเด็นเป็นอัศจรรย์ การประกาศศาสนาต้องแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างอ้าว อันนี้อีก อาจารย์มั่นอาจารย์เสาอาจารย์เสาที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์มั่น นะ นะแม้แต่หลวงพ่อคูณนะพวกสายเดรัจฉานวิชาทั้งนั้น เป็นบางเรื่องก็เป็นประเด็นที่อัศจรรย์จะให้อัศจรรย์ตาย นะอัศจรรย์อย่างหนึ่งตีลังกาหัวหกเขมรยังไงก็แล้วแต่หน้าทึ่งหน้ามหัศจรรย์ยังไงก็ตาม พระพุทธเจ้าโยนทิ้งหมด จะไปอัศจรรย์ทำไม ไม่เห็นจะหน้าอัศจรอหันกรัญยอทำไม ไปอัศจรรย์ทำไมเรื่องอาจารย์มั่นอาจารย์สาวหลวงพ่อคูณจะอัศจรรย์เรื่องไหนก็เป็นเก่งอย่างแค่ อิทธิปาฏิหาริย์หรืออเทศนาปาฏิหาริย์ไม่ต้องไปใส่ใจหรอก นะ ไม่ไม่ต้องใส่ใจที่พูดนี่ต้องหมายความอย่างนั้นบางเรื่องก็เป็นประเด็นที่น่าอัศจรรย์ ใช่ไหม ถ้าอนุสาสนีปาฏิหาริย์น่าอัศจรรย์ไม่มี ในหลวงพ่อคูณ ในอาจารย์เสาไม่มี นะ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ไม่มีเพราะไม่ได้สาธยายถึงเรื่องคำสอนอนุสาสนี มีแต่ผ่านนั่งเดินจงกรมแล้วก็ให้หยุดจิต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 อย่าให้จิตออกนอกตัวอย่าคิด อย่าพิจารณา ไปโน่นพิจารณาเหมือนกันพิจารณาไปในทิศทางที่อธิบายแบบ เดรัจฉี แบบสมาธิหลับตาแบบฌานหลับตาซึ่งไม่มีในพระไตรปิฎกแต่โอ้โหพูดกันเป็นคุ้งเป็นแควอาจารย์ต่างๆไม่เชื่อถามสู่แดนธรรมเขาไปบวชในสายนั้นมา นี่เขาเป็นพระสายนั้นนะนั่งหลับตาพาโอ้ อธิบายเป็นกุ้งเป็นแควไปไม่มีเลยในพระไตรปิฎกนี่ตอนนี้มาอ่านพระไตรปิฎกนี่ยืนยันได้เลยมีไหมอ่านตรงกันกับที่อาจารย์คุณสอนมาไหม คุณบวชตรงอ่ะมี งพงกรับ ไม่ไม่เจอ ไม่มีใช่ไหม อย่างนี้ ที่อาตมาต้องพูดนี่ต้านแรงๆอาตมาต้องต้านแรงๆว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่แล้ว กระแสของสังคมทุกวันนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าอย่างนั้น อย่างนั้นแหละเขาโอ้โหอาตมาให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในเมืองไทยที่เชื่อว่าศาสนาพุทธต้อง นั่งหลับตาสมาธิหรือออกป่านั่นน่ะคือพระที่ควรถือว่าพระปฏิบัติ พระแท้ๆของศาสนา เขาเชื่ออย่างนั้นกันเลย ซึ่งจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าบวชพระพุทธเจ้าออกบวชพระพุทธเจ้าก็หลงผิดอันนั้นไปออกป่าแล้วก็ไปแบบนั้นมาเสียเวลาหกปีท่านก็บอกไม่ใช่เสร็จแล้วท่านก็บอกไม่เอาแล้ว เสียเวลาท่านรู้ตัวแล้วท่านก็ เดินเข้าเมือง ท่านโปรด มาก็มาเจอพระยศ แล้วก็โปรดพระยศแล้วก็เพื่อนพระยศอีก รวมแล้วเป็น หกสิบรูป บรรลุปัญจวัคคีย์มารวมแล้วก็เป็นหกสิบรูปปัญจวัคคีย์ พระยศกับเพื่อนห้าสิบห้ารูป รวมเป็นหกสิบรูป เสร็จแล้วพระเจ้าก็บอกเอาละ ทั้งหกสิบนั้นบรรลุอรหันต์หมดเลยเป็นบารมีไงอย่างที่ถามอย่างที่พูดมาเนี่ยสั่งสมบารมีมารวมกันจะต้องมีบารมีของพระสมณโคดมหกสิบองค์แรกเป็นอรหันต์หมดเลยเทศฟังเทศกันต้องกันตอนนั้นเป็นอรหันต์แล้ว อยู่ๆดีๆคนเราไม่มีบารมีเก่าฟังกันต้องกันยังบรรลุอรหันต์ได้ไงใช่ไหมอย่างเงี้ยมันพร้อม เสร็จแล้วพระเจ้าก็บอกอ้าวพวกเธอจงไปเข้านินคร เข้าสู่นิคมนครไม่ใช่ให้เข้าป่า แยกกันไปคนละนิคม แยกกันไป หนึ่งองค์หนึ่งนิคมไปไม่ต้องไปซ้ำซ้อนกันแม้เราก็จะเข้าอุรุเวลาเสนานิคม เมื่อบรรลุกันแล้วไม่มีใครหรอกแต่ที่บรรลุเพราะมีบารมีไม่ใช่ว่าไปรู้บรรลุในป่า บรรลุเพราะฟังคำสอนพระพุทธเจ้า แต่ท่านมีบารมีแล้วเทศกันสองกันท่านก็บรรลุ มีภูมิธรรมอยู่แล้ว เพราะจะฟังที่ไหนที่ไหนมันก็บรรลุทั้งนั้นน่ะเพราะท่านมีแล้วบารมี ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยป่าไม่ต้องไปอยู่ในป่าไม่ต้องไปป่าพากันออกเลยไป ไม่ต้องไป เอาเรื่องในป่าคนป่าไม่เอา เข้าเมืองไปสอนคนเมืองนั่นเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาคนเมือง ไม่ใช่ศาสนาคนป่า อันนี้แหละอาตมาพูดเน้นแล้วเน้นอีกเน้นอีกนั่นแล้วมันยากมากเลยเมื่ออุปาทานไปหลงยึดถือซะแล้ว และอาตมาก็เป็นคนอาภัพ รูปไม่หล่อพ่อไม่รวยความรู้ไม่มี สำนักไม่มีอาจารย์ไม่มี ต่างๆนานาก็เลยอาตมาไม่มีเครดิตอะไรเลย คนที่มาฟังอาตมาแล้วเชื่อเข้าใจนับถือได้บัดมีบารมีมาทั้งนั้นเลย มีบารมีของตนเองที่ฟังอาตมาอ๋ออันนี้ใช่อันนั้นไม่ใช่ ถ้าไม่งั้น อาตมาไม่มีพวกเลย ถ้าไม่มีพวกเป็นคนที่มีบารมีมาก่อน อาตมาไม่มีพวกเลย สิ่งนี้เป็นเรื่องอจินไตยเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องสูงส่งนะ